สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นี่ลุยโอแมน
อ๋อ
มากันลุยกันสิมา สวัสดี เอฟ ซี โอยาชาแนลนะคะ
ขออนุญาตนะคะสวัสดีค่ะ โอ้ยเมื่อคืนไม่ได้หอบหลายยุ้ย
คุณแม่ของแท้น่ะ
วันนี้พานิลุยมาทำบุญพี่น้อง
ฮะ
ของแท้
พานิลุยมาเกี่ยป่านะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งป่ามีแต่ตัวใหญ่เลยพี่น้อง
อะไรเดียว
อยู่ไหนวันนี้อยู่ไหน
คอยบ่ได้มาประมาณสิบปีแล้วบ่ฮึ
ฮะ
แสดงว่าเฒ่าคักแล้วเด้เนาะ
โดน บ่บ่
โอ้ย
มาแต่สมัยเรียนหนังสือนะแม่รีผู้ว่าพามาเกี่ยป่านะ
มาอย่างมาไผจะมาเรียนมาไผ
ผู้บ่าวพาไม่เกี่ยวป่าบ่
เออ
ฮะ
ตกน้ำเด้อนั่น ผู้ว่าพามาเกี่ยป่าสมัยเรียนหนังสือเนาะ
บ่
บ่ดอกมาเล่นกับหมู่นี่ล่ะ
หมู่ซื้อหยัง
ตะกี้หมู่มาอันวิไลมาเที่ยวนี่ดีๆเด้ตะกี้
ผู้ชายหรือผู้หญิง
กับผู้หญิงเนี่ยผู้ชายเนี่ยล่ะเนาะหมู่ก็มีเบิดสู่เพศสู่เนาะ
บ่
มาเกี่ยป่าพี่น้องวันนี้พานิลุย
อุ้ยปลาก็ตัวใหญ่ครับ
นั่งหามองนั่ง
พานิลุยมาทำบุญนะคะ มาเกี่ยป่ามาให้อาหารป่า
ใจอยู่ประจำ
ว่าหูจ้า
บ่หัวใจ โอ้ยป่ามันจะตัวยังไง
งูสวย
เอาปลาดุกยางไปใส่เหรอ
มันก็อยู่ในนี่ล่ะ
โอ้นั่นเด็ด
พี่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 
อ๋อมันก็หัวโผล่เนี่ย
อุ้ย
ไม่หยุด
สภาพน้ำ
อุ้ย สภาพน้ำ
ใช่น่ะ
อืม
อุ้ยปลา
นี่เราก็ไปเหมามา นี่ลุยไปเหมามา
แต่ว่า
ยวน นี่เราอยู่หน้าวัดเพื่อจะมีเพื่อจะมีบริการขายอยู่หน้าวัด
อันนี้อ่ะอันนี้แกอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
ที่จริงเขาซื้อมาแต่ข้างนอกอะไรแต่ว่าอยากมาทำบุญในวัดกันเลย
เบิ่งเบิ่งผู้ชายลงไปคุณ
เป็นมาอุ้ย
นี่
เอ๊ะ ที่หลายเนี่ย
โอ้ย แต่เสือแป้งมันก็ใส่เกียร์นั่นเลย
เราเพิ่มเราที่ยังกันนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
มาคือว่าให้
เดี๋ยวโอ้สาไปอยู่
เยอะเยอะตกน้ำแล้วลูก อุ้ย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 แย่งกัน โอ้ยพวกไฟดำมาเนี่ยเนี่ยหนู
เป็นตะปิง
เศษใหม่บ่จักเศษเก่าพ่อเจ้าไปกินบ่เราเจ้าเนี่ย
เป็นตะปิงมันเนาะ
โอ้
โอ้ยบ่
ปลาในท้องแบบคืออยู่หน้าเขาเด้นั่น
เขาก็บ่ไปเลี้ยงเนี่ยแนวนี้
ก็มีปลาในท้องอยู่อยู่หม่องสลาน่ะ
มันบ่ได้ใหญ่ปานนี้จักเที่ยติ
เอาเดี๋ยวมันก็ใหญ
กินเบิด่ก่อน
ใช่จ้า นี่ดอกว้าย
นี่เลย
โอ้ย
เฮ้ยยังระบาด
โอ้ย
อ๋อมันไม่ได้ตัวนี้นั่นตัวนี้โอ้ยโอ้ยไม่ได้เดี๋ยวมันการเข้าไปดิ
ไม่มันไม่มามันจะมาเกาะโอ้ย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 
แม่นี่
มันกินได้ไหมเนี้ย
อุ้ยคือเหยียบเสียด้วยสิ
โอ้ตัวอันเดียวกันที่บ้าน
นี่ด้วยมันอ่อนนี่ด้วยมาจากเรื่องเนี่ยมันคอหัวเนี่ยเห็นบ้านอยู่ในที่นี่เนี่ยเห็นมันตีอยู่ในหัวเลย
โอ้
เขาเห็นดิข้างหลัง
เอาให้มันกันหน้ามากันกินบ่
มันมากินเด้อ ไม่กินอยู่บ่อ๋อมันแล่นนี่กระดึกว่าใส่มันนะมันก็แล่น
อุ้ยอุ้ยไปแล้ว
ปลาในอยู่หน้าเฮากับมีนี่สีทอง
มันแล่นหนีบ่
ยิงเท่าน่ะบ่
เอาไปเลี้ยงที่ล่ะเอากี่
เออ
มีอยู่หน้าเฮา
จาน บ่เอาอีกกี่จาน
นี่นะบางทีเราอุ้ยอุ้ยอุ้ยที่กินดีแต่อุ้ย นี่นี่ แบบดี โอ้ยพ่อไอ้ดำมาเกี่ยในดำท่านเห็นได้เทียได้เหนียนเคยมาหรือเปล่า
อืม จอน
กบ กบยัง
เอาไว้ทางพี่มา
กบยังคือสวยเลยแม่ว่ะ
อุ้ย
อีหลีไอ้
ไปไปยืนไปจะหอมไป มึงกินอยู่บ่ลูก
มันกินอยู่มันกินอยู่มันกินอยู่
อ่าเนี่ย
มันขาบไปแล้ว
ขาบแล่นไปแล้วเว้ย
อันนี้อันนี้ตัวนึงอ่ะ
โอ้ย
เอากินได้อยู่แล้วนี่
เอาให้กุ้งกินได้ยี่บ่
เอาให้ปลากบกบกบเกี่ยกบ
เอาแม่นี่กินเลย แม่ลีต้องกินเด้นี่เรื่องให้กินต้องกินนี่เรื่องนี่เรื่องให้เมื่อนั้นเด้
บ่ บยางสียาง สียางเดี๋ยวนี้
ยังเดี๋ยวนี้
เอามาก็กินได้ไหมเนี่ย
เออ
เออกับขนมปังเฮานี่
ขนมปังเข้านี่ละ
ขนมปังธรรมดาอีหลี
ล่ะ
ท่านคะ
บอกินดีๆนี่
เอามันก็เป็นขนมปังเฮา
เอาไปใส่นมก็ได้ใส่แยมก็ได้
เออบ่หนูบ่อยากหนูกินข้าวอิ่มแล้วหนูกินข้าวอิ่มกินข้าวอิ่มแล้วบ่บ่บ่อยากอีลดความอ้วนอยู่
อะไรอ่ะ
ฮะ
จ้าลดความหวานจะมาย่างไปเปิดฟ้าที่อยู่หมดเมื่อ
โอ้ยเอื่อยเอื่อยเอื่อยมาหาแกงกันนี่
ปลาตะเพียนมีแต่ตัวใหญ่ๆ
อ๋อแม่บ่ล่ะ
เป็นตะมันเนาะเป็นตะปิ่งมัน
แม่ กินบ่ล่ะ
เอา กินเบิดแล้วนะ เอาไปให้แม่ได้ลูกเอาไปให้แม่ลูกมันแม่นค่ะกูตื้อกูตื้อแต่ว่า
เอาให้มันอีกไง
มันคือเขินตัวหยัง
อีกว่าน่า แม่นบอก
พันหนาวใส่ข่อย
หมดภายในพริบตาเบิ่งสิล่ะ เบิ่งดี
ตุ่ม
โอ้ยบางที่อะไรเลย
เฮ้ย ชุบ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 โอ้ยแบบหลายละ
ตอนน้ำท่วมตะกี้ปลาสวายหลายปลาสวายก็ปลาดุกหลายตอนน้ำท่วมมันออกเบิดย่างตะปะตะเพียน
มันหนีมันวะ มันออกกันวะ
เอาถุง
อีกอันหนึ่ง
แม่ว่าอ่านไปบุรี
มันกินมาละลูก
ใส่สุดผู้ใดก็อีกกันมา
แม่นี่แล้วค่ะ
เยอะมากเบิ่งเรื่องผม
อืมเบิ่งเบิ่งอุ้ยเบิ่ง
แม่เรา ก็ตองมา
ก็ตอนนี้ไปลูกมันป่าชีท่องข้างล่างกันนะ
ไม่บอกแม่เนี่ย
แต่หลายโพดเนาะ
อุ้ยอุ้ยเนี่ย
ว่าหยัง
ตกลงไประหว่างแม่ลี
มันกินละกินเอ้ย
เมลี่ไปเอามาทุ่งตก
แม่ลีโดดลงไปเอาแม่ อืม อืม กินดีแบบเดียว อ๋อ กินเบิดไว้คักวะ
มันคือหัวทุงกินบ่ได้เหรอ
โอ้ยมันขาบบ่ได้มันมาขาดมันก็บ่เอาหรอกเนาะ นี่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 
เปิดไป เอามันกิน
โดดเด้งเลย
โอ้มันสอนมันกินบ่ได้อะ
นอนเอาเบอร์ละบ่
มาแล้วลูก
เบิ่ง
กินบ่ได้
ของ
มันกินนี่ลูก
นี่ไงบ่
มันเล่นเฉยๆมันไม่กินอ่ะ
นี่นะกินบ่ให้ปากปากกัน
กิน
นะ ย้ายเฉย
เดี๋ยวจะพาเมลี่ไปขี่เจ้าของมา
เหี้ย
คุณเด็ก
ขี้จะกู
ตอนหลัง วางที่นะหนูนะ
เราซักอยู่ เอาให้ก็ใส่มือเดียวเลยแม่ดิเอาก็แดดส่องหน้าผากค่ะล่ะ
แดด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  แดดนั่นแหละมันไม่ได้ห่ม
มันไม่รีคือพยาแดด
ก็บอกว่างูมานำเนาะเออเขาอยู่อยู่รถก็มีเด้
หนูสวยได้ ไม่ต้องกลัวแดด
นั่นเด้อ
มันหล่มนะ
พาแม่ลีไปหาหมู่บ่
หาไผ
นั่นเด้
หน่อยขั้วจะทิ้ง ขั้วธนูตัวน่ะ
โอ้ย โอ้ยฮ้อนแดดบ่เอาคันยูมานำเนาะคันยูมีอยู่ลืม
ยังแข็งแรง
โอ้ยบ่เอาเด้อคันแข็งแรงแบบ
ขั้วธนูทำความ
บ่จื้นตั่ว ไปได้บ่ลูก
ฉันบ่ไปเด้อฉันจะยืนนี่
เขาเจ้าให้ขี่ให้เล่นบ่ล่ะ
โอ้ดีเข้าเหรอ
มาปิดคลิปอยู่นี่มาปิดคลิปอยู่นี่
เมื่อไหร่เขาก็ขี่ได้ล่ะ พ่อกินข้าวอยู่บ่
อะไรนะ
กินข้าวอยู่บ่
กินอยู่ครับ
ต้ม ข้าวต้มหมู โอ้ก็สิกินข้าวต้ม
งูเจ็บข้อหัวอีหลีปวดหัวตั้งแต่ว่าแบบมันเป็นเพียงแค่
ตอนนี้อยู่ไหน
จะอ้วก
แอบแอบแอบ
อ๋อ
กิน จะว่าใส่ยังล่ะยุ้ย
กินเหรียญยัง
ขนมปังครับเฟรนช์ฟรายมา
กินยังวะ พอดันเลย
อยู่ร้านอะไรนะ
ฮะ
อยู่ร้านอะไรนะ
โกดังข้าว
เอาสปาเกตตี้ผัดขี้เมา
กูร้านข้าว
สปาเกตตี้ขี้เมาทะเลนะคะ
ข้าวเลยนะไม่กินของ
หอดบ้านแล้วพี่น้องครับผม
ออกบ้านที่เขียวห่างเนี่ย
เอาพี่น้องก็แค่แขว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 คอยไป
ตาก็จังสิหลับอีกละก็ยิ้มเนาะ นี่ลุยพาไปกินอีหยังยิ้ม
โอเคพี่น้องถึงบ้านแล้วนะครับผมคลิปนี้ก็
คลิปนี้ก็พานิลุยไปทำบุญไปให้อาหารปลานะพี่น้องเนาะ
ครับผม
เพื่อผลบุญจะส่งให้นิลุยเดินกลับมาเดินได้เป็นปกติเร็วๆนะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะก็บ่มีหยังหลายก็ไปทำบุญให้อาหารปลาปลาที่โตใหญ่เนาะอยากได้มาเลี้ยงบ้านสวน
ครับผม อย่าง
เอาแม่ปิดแม่
โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ครับกดแชร์กด subscribe ช่อง โอ๊ดเยาว์ ชาแนลแล้วก็ช่องนิลุย ชาแนลแล้วก็ต้อมน้อยแล้วร้านนะครับผมแล้วก็มากกี้ ชาแนล แล้วก็ท่องช่องทีมงานทุกคนพี่น้องละลาไปก่อน
ตาคือจังสิหลับอยู่เนาะ <laughs> เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ